สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ หรือพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หลังจากปีใหม่เป็นต้นไปนะครับ ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ลีกต่างๆ ก็จะเข้าสู่ความเข้มข้นน่าติดตามกันมากขึ้นนะครับ เนื่องจากเข้าโค้ง เข้าโค้งเลขสอง อ่า เลขสอง เพื่อที่จะเข้าสู่หาผู้ที่เป็น The Winner ได้ในเลขที่สองนี่แหละฮะ อืม เดี๋ยวเรามาดูฟุตบอล FA Cup นะครับ FA Cup เนี่ยจะเริ่ม kick off kick kick off กันในเดือนมกราคมวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เป็นต้นไปนะครับ เออ ก็จะไปจบรอบที่สามนี่อยู่ที่วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ แอดมินเอาคู่ที่น่าสนใจนะครับ จริงๆนี่มีหลายคู่มากนะครับ เอาคู่ที่น่าสนใจโดยเฉพาะทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนะครับ มาให้รับชมกันว่าทีมไหนพบกับทีมไหนบ้างโอกาสเข้ารอบเป็นเช่นไรนะครับ อืม แล้วก็มีเจอกันเองด้วยนะครับ มีเจอกันเองด้วยนะครับ เรามาดูนะครับ รอบที่สามของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ผลการจับฉลาก FA Cup ดังต่อไปนี้เลยครับผม คู่แรกนะครับ ไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คเลยครับ นิวคาสเซิลนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของบอมลีนะครับ บอมลีนะครับตรงกับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบสอง นะครับ วันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินจะนำวันวันเช่นวันพฤหัสวันพุธอะไรเนี่ยเข้ามาให้ให้ชมอีกทีหนึ่งวันที่ สิบสอง นี่จะตรงกับวันวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์วันที่ สิบ วันศุกร์ สิบเอ็ด วันเสาร์แล้วก็ สิบสอง วันอาทิตย์นะครับวันที่ สิบสอง นี่จะเป็นการ kick off ในวันสุดท้ายนั่นแหละเราจะเริ่มวันวันแรกก็คือวันที่ สิบ นะครับแอดมินไม่ได้เรียงให้นะครับ ไม่ได้เรียงวันที่ให้ แต่ว่าสามารถติดตามรับชมได้เลยนะครับนิวคาสเซิลนี่เชื่อว่าจะ rotation นักเตะนะครับ ไม่ยังยังไม่เอาตัวหลักลงไปหรอก พวกอีซงอีซักเนี่ยอาจจะเอาไว้เป็นตัว sub ตัวสำรองใน สิบห้า นาทีสุดท้ายอะไรประมาณนี้ครับ ในกรณีที่นึกอะไรไม่ออกก็มานึกถึงอีซักอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับ คู่ที่สองนะครับ วันที่ สิบเอ็ด นะครับคู่ที่สองของแอดมินนะครับเรียงไว้อย่างนั้นดีกว่ามันจะตรงกับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาบริสตอลซิตี้นะครับต้อนรับการมาเยือนของเจ้าหมาป่าครับวูฟแฮมตันนะครับ คู่นี้ก็เช่นกันนะวูฟแฮมตันไม่น่าจะน่าจะ rotation บ้างอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้ววูฟแฮมตันนี่ไม่มีการแข่งขันถ้วยยุโรปหรืออะไรที่มาเกี่ยวข้องก็น่าจะจัดอาจจะจัดชุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าสู้กับบริสตอลเลยนะครับอืมประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าลูกกลมๆมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ก็วันอาทิตย์ที่ สิบสอง เช่นกันนะครับ คู่นี้เนี่ยฮอตสุดเลยครับอาร์เซนอลปืนใหญ่ครับ เปิดอิมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ย ไม่น่าจะจะส่ง หรือว่าจะส่งชุดใหญ่ทั้งสองทีมเดี๋ยวติดตามรับชมอีกทีหนึ่ง คู่นี้นี่ ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งละอกหักนะแอดมินให้ให้แมนยูเลยนะเพราะว่ายัง ยังถือว่ายังต้องให้โอกาสรูเบนอาเวลิมในการฟอร์มทีมกันอย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้ก็จับพลัดจับผลูกันไปเรื่อยๆก่อนว่าเออตรงนี้ดีไหมตรงนั้นใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับเออนะครับพบกับอาร์เซนอลนะไปเยือนด้วยนะครับแมนยู คู่ต่อไปนะครับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับจิ้งจอกสยามต้อนรับการมาเยือนของควีนส์ปาร์คแรงเจอร์นะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคมนะครับเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ ก็ จิ้งจอกสยามน่าจะ น่าจะงานไม่ยากนะครับน่าจะงานไม่ยากนะครับนะเป็นโอกาสของรุดฟานนิสเตลรอยนะครับออย่างน้อยก็ขอให้เข้ารอบสี่ไว้ก่อนก็แล้วกัน คู่ต่อไปฟูลแลมนะครับ ฟูลแลมเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดนะครับ แตนอารวาสก็ ตรงกับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ ที่สิบมกราคมตีสองสี่สิบห้านะครับวันพฤหัสนะครับมาก็วันศุกร์แล้ว ก็คู่นี้จะคิกออฟกันขึ้นนะครับ ฟูลแลมน่าจะได้เปรียบนะครับเพราะว่า เป็นเจ้าบ้านด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ไปที่เซนต์แมรี่ครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับวันเสาร์ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สิบสองนะครับ เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมหงขาวสวอนซีนะครับ คู่นี้สูสีครับรู้ทางกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่า ฤดูกาลที่แล้วเซาท์แฮมป์ตันก็อยู่อยู่ เดอะแชมเปี้ยนชิพมาก่อนนะครับก็รู้ทางกันเป็นอย่างดีนะครับถูกคู่ครับคู่นี้ถูกคู่ คู่ต่อไปนะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ดนะฮะ มกราคมตีสามนะครับตีสามแอสตันวิลล่านะครับ แอสตันวิลล่าจะเปิดวิลล่าปาร์คต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับคู่นี้ไม่ง่ายนะครับถึงแม้ว่าเวสต์แฮมนี่ขึ้นขึ้นลงลงก็ตามแอสตันวิลล่าก็ประมาทไม่ได้นะครับ ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งอกหักครับอย่างเช่นกับอาร์เซนอลกับแมนยูต้องมีทีมใดทีมหนึ่งอกหักครับ คู่ต่อไปนะครับ เอเวอร์ตันนะครับจะเปิดกูดิสันปาร์คต้อนรับการมาเยือนของปีเตอร์โบโลนะครับอืมตีสองสี่สิบห้าตรงกับวัน ที่สิบมกราคมนะครับหรือวัน วันเสาร์วันวันศุกร์นะครับวันศุกร์ขึ้นต่อวันศุกร์นะครับ เอ่อที่สิบมกราคมนะครับตีสองสี่สิบห้านะครับ คู่ต่อไปนะครับนกขมิ้นเหลืองอ่อนนะครับ นอริชซิตี้นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้านกนางนวลครับไบรตันนะครับเวลาสี่ทุ่มตรงวันเสาร์ที่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ ไม่แน่ครับคู่นี้ไม่แน่นะครับไบรตันนี่ห้านัดหลังเนี่ยฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยนะครับไปเยือนนอริชซิตี้เนี่ยมีสิทธิ์ร่วงได้นะครับ คู่ต่อไปนะครับวันเวลาเดียวกันนะครับวันที่สิบเอ็ดมกราคมสี่ทุ่มตรงนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพลีมัธครับ เชียร์เบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้ คู่ต่อไปนะครับ เชลซีนะครับวันที่สิบเอ็ดมกราคมสี่ทุ่มตรงต้อนรับการมาเยือนของมอร์แคมนะครับ rotation นักเตะแน่นอนครับเชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันที่สิบสองมกราคมนะครับเที่ยงคืนสี่สิบห้าต้อนรับการมาเยือนของซัมฟอร์ดซิตี้อ่า rotation แน่นอนครับ วันที่สิบสอง สี่ทุ่มตรง คริสตัลพาเลสนะครับอ่าต้อนรับการมาเยือนของสต็อกฟอร์ดนะครับอ่าคริสตัลพาเลสเนี่ยน่าจะจัด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลงไปรับมือนะครับ คู่ต่อไปนะแทมเวิร์ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ ตรงกับวันที่สิบสองมกราคมนะครับ สิบเก้าจุดสามศูนย์ ไม่น่ามีปัญหาสำหรับสเปอร์นะครับจัดผู้เล่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปวาดลวดลายกัน คู่ต่อไปวันที่สิบเอ็ดมกราคมนะครับ สี่ทุ่มตรงครับบอร์นมัธนะครับต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชนะครับ เต็มร้อยครับคู่นี้เต็มร้อย คู่ต่อไปนะครับอีสวิตนะครับต้อนรับการมาเยือนของบริสตอลโรเวอร์นะครับตรงกับวัน อาทิตย์ที่สิบสองมกราคมสี่ทุ่มตรงนะครับหรือว่าม้าขาวนี่ร้อนแรงนะครับ เพิ่งชนะเชลซีมานะครับเนี่ยเจอบริสตอลเป็นเช่นไร ฟอเรสต์นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าป่านะครับพบกับลูตันทาวน์นะครับไม่น่ามีปัญหาสำหรับรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับน่าจะเอาชนะลูตันทาวน์ไปได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับคู่สุดท้ายนะครับ rotation นักเตะแทบจะทั้งทีมแล้วมั้งนะลิเวอร์พูลนะครับต้อนรับการไปเยือนของแอคลิงตันนะครับ ตรงกับวันที่วันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคม สิบเก้าจุดหนึ่งห้า ไม่น่ามีอะไรครับสำหรับลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดของ ฟุตบอล FA Cup เฉพาะทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับจะเจอใครบ้างเนี่ยแอดมินเอามาให้ชมครับแต่ก็มีอีกหลายคู่นะที่ไม่ได้ เอามาให้รับชมเนื่องจากเป็นทีมที่ไม่ใช่ในทีมพรีเมียร์ลีกนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมในเพจหลักๆกันต่อไปแอดมินเอาเฉพาะที่น่าสนใจเอามาให้รับชมนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ